กลับมาแล้วจ้า <laughs> มื้อนี้ฉันสิพาพวกเธอมากินมิมจ้ะ มิมก็คือผึ้ง ผึ้งก็คือมิมจ้า <laughs> บอกเลยนะจ้ะสำหรับคลิปนี้ใครบ่เคยได้ลองก็ต้องลองเบิงสำหรับรสชาติที่ใครบ่เคยได้ลองนะจ๊ะว่ามันออกรสชาติแบบใดฉันก็บอกได้เลยว่ามันคือมิมสำหรับรังผึ้งหรือมิมนะจ๊ะก็สิมีทั้งตัวอ่อนตัวแก่รังตัวอ่อนก็จะแบบที่ฉันกินอยู่นี่เลยจ้ะอ่อนหวานมันมากถ้าได้จิ้มกับน้ำหวานนะเธอแซ่บหวานจนแสบคอหรือบ้านฉันเอิ้นแหดคอจ้ะส่วนโตฮังแก่สังเกตได้ง่ายๆสีของเขาก็สีแบบสีเข้มๆออกไปทางเหลืองๆแหน่เด้อแล้วก็เพิ่นสิทิ้งฮังก่อนสิกินเธอก็ต้องเบิ่งซะก่อนว่ามันยังมีโตแม่มันอยู่ข้างในบ่ถ้ามีเธอก็ต้องหยิบออกจากฮังซะก่อนบ่ซั้นสิได้ฟินเลอร์แบบธรรมชาตินั่นเธอเห็นบ่ล่ะว่าหั้นบินตอมต่อหน้าฉันเลย <laughs> สำหรับรสชาตินั่นบ่อยากพากย์เพราะว่ามันพากย์บ่เป็นไผอยากลองก็ต้องลองเบิ่งเด้ออ่ะต่อไปนี้ฉันก็สิให้เธอเบิ่งฉันกิน
เอาขึ้นหมดเลยเหรอ
น้ำมิมแกกหน้าหากหรอหมู่ฉันก็สนใจแฮงเพราะว่านางเคยกินครั้งแรกนะจ๊ะ <laughs> นางตกใจว่าฉันกินทั้งห้างแบบนั้นเลยเหรอไปลองเบิ่งเด้อสำหรับใครบ่ทันได้ลองจ้าบ๊ายบาย
น้ำผึ้งยายเอามานี่เอ้า